มาข้อ 17 นะคะ ข้อ 17 บอกว่า ข้อใดกล่าวถึงสมบัติพลาสติกได้ถูก ข้อ 1 PS เป็นพลาสติกใสและเหนียว จึงใช้ทำหน้ากากออกซิเจน ข้อ 2 ABS เป็นพลาสติกแข็ง ทนแรงกระแทกใช้ทำหมวกกันน็อก ข้อ 3 PVC เหนียวและทึบใช้ทำถุงใส่ยาเพื่อกันแสง แล้วก็ข้อที่ 4 PE เหนียวและใสใช้ทำขวดเครื่องดื่มชนิดใส คราวนี้ข้อนี้นี่คือแบบความจำล้วนๆเลยใช่ปะ เพราะว่ามันถามเกี่ยวกับเรื่อง อันนี้เป็นเรื่องโพลิเมอร์ใช่ไหมคะ ถามเกี่ยวกับความจำล้วนๆอ่ะ งั้นเราก็มาจำกันหน่อย ข้อ 1เขาบอกว่า PS เนี่ยเป็นพลาสติกใสและเหนียวใช้ทำหน้ากากออกซิเจน แต่ว่าความจริง PS ของเรา หรือว่าพอลิสไตรีนเนี่ยมันแข็ง แต่ว่ามันเปราะ ไม่เหนียวนะคะ ต้องเปราะ PS เนี่ยมันแข็งแล้วก็เปราะ ปกติแล้วเนี่ยมันจะใช้ทำพวกโฟมโพลีสไตรีนเนาะใช้ทำโฟม หรือว่าที่มันใช้บรรจุอาหาร เพราะฉะนั้นข้อ 1นี่ผิด เพราะมันไม่เหนียวนะ อันนี้มันแบบแอบเป็นความจำนิดนึง ส่วน ABS เป็นพลาสติกแข็ง ทนแรงกระแทกใช้ทำหมวกกันน็อก อันนี้ถูกแล้ว ข้อ 3 PVC เหนียวและทึบใช้ทำถุงใส่ยาเพื่อกันแสง เราลองนึกภาพ PVC เคยได้ยินท่อ PVC ปะหรือ polyvinyl chloride ไอ PVC อะไอท่อ PVC สีฟ้าๆเคยได้ยินเคยจำนึกออกใช่ปะเคยแบบมีออกข่าวว่าแบบห้ามใช้เล่นตอนสงกรานต์เนี่ยไอท่อ PVC เนี่ยเพราะฉะนั้นไออันเนี้ยมันใช้ทำอะไร ไม่ได้ทำถุงใส่ยานะทำถุงใส่ยาเปล่ามันใช้ทำท่อน้ำคือไอ้พวกเนี้ยมันจะแบบเหมือนคงรูปทนต่อสารเคมีได้ดีอะไรเงี้ย มันจะใช้ทำท่อน้ำทำพวกแข็งๆแบบทำบัตรเครดิตก็ได้ คือทำอะไรที่มันดูแข็งๆอะท่อน้ำบัตรเครดิตอะไรเงี้ยไม่ใช่ทำถุงใส่ยา ถุงใส่ยานี่ใช้อะไรทำถุงใส่ยาเนี่ยใช้พวก PE หรือว่า PP โอเคปะอันนี้คือต้องจำ อันนี้ช่วยไม่ได้จริงต้องจำ ต่อไป PE เหนียวและใสใช้ทำขวดเครื่องดื่มใส คราวนี้เรามาดูก่อนว่า PE คืออะไร PE คือ polyethylene มันจะใช้ทำพวกของใช้ในบ้านอะไรเล็กๆน้อยๆ แต่ว่าถ้าขวดน้ำดื่มชนิดใสอ่ะมันคืออะไร ขวดเพชรปะที่เคยมีข่าวว่าแบบห้ามแบบกรอกน้ำหลายครั้งเกิน ห้ามเอามา reuse บ่อยๆ เพราะว่ามันจะแบบมีสารออกมาแล้วไม่ดีไอ้ขวดเพชรเนี่ยแหละ เพราะฉะนั้นขวดเพชรมันก็ใช้ทำพวกขวดน้ำอะไรอย่างงี้ใช่ไหม เพราะฉะนั้นเขาบอก PE ก็ผิดต้องมี T อีกตัวหนึ่งขวดเพชรเวลาได้ยินที่ออกข่าวนะคะ เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็เลยตอบข้อ 2 เพราะข้อ 2 ถูก อันนี้คือต้องจำต้องจำนิดนึงคำนี้ต้องมาดูว่าข้อนี้จะต้องจำอะไรบ้างเราต้องรู้ว่า PS เนี่ยนะมันจะเป็นพลาสติกใสแต่ว่ามันจะเปราะไม่เหนียวเนาะใช้ทำพวกโฟมที่ใช้บรรจุอาหารอะกล่องโฟมอะไรเงี้ยส่วน ABS เป็นพลาสติกแข็งทนแรงกระแทกใช้ทำหมวกกันน็อกถูกแล้ว PVC ท่อ PVC สีฟ้าๆท่อแป๊บปะที่ใช้ฉีดน้ำตอนสงกรานต์แล้วเขาห้ามใช้อ่ะใช้ทำท่อน้ำไม่ได้ใช้ทำถุงใส่ยาถุงใส่ยาใช้ PE ซึ่ง PE คือข้อต่อไปใช้ทำถุงใส่ยาเนอะไม่ได้ใช้ทำขวดน้ำดื่มชนิดใสก็คือขวดเพชรพวกแบบขวดน้ำอะไรอะน้ำดื่มที่เราขายตามเซเว่นอย่างนั้นอะมันใช้ขวด PET ขวดเพชรไม่ใช่ขวด PE โอเคนะคะอันนี้ก็ต้องรู้นะ ปึ๊บอ่ะ ให้ดูและจำแป๊บหนึ่ง โอเคเพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบข้อ2ค่ะ